6:18 ครับ เรามาดูไฮโวลต์ที่ว่า 6 แผ่นอนุกรมนะครับ ตอนนี้แรงดันจากแผงลงมาอยู่ที่ 30 โวลต์โดยประมาณนะครับ นี่ฮะ ถ้าเป็นดิจิตอลก็จะเป็นตัวนี้ 29 30 0 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ 30 โวลต์ นี่ฮะ พระอาทิตย์ยังไม่เห็นนะครับ แสงเริ่มลงมาแล้วนะครับ แผงอมอร์ฟัส 6 แผงอนุกรม 6 สตริง เป็นแผงมือสอง 280 โวลต์ ซันเทค อยู่บนหลังคาโรงซ่อมสร้าง จ่ายไฟเป็น DC High Volt นะครับ ความยาวสายเมน 80 เมตร มาเข้าชุดนี้ แล้วชุดนี้ใช้อะไรครับ ตอนนี้ก็คือไฟตัวนี้ติดได้ยังไง เพราะใช้ตัวอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะเป็นของซัมซุงนะฮะ ซัมซุงซึ่งสเปคข้างเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า 100 ถึง 240 โวลต์ AC นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ Samsung Input 100 ถึง 240 โวลต์ AC 200 มิลลิแอมป์ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ Output 5 โวลต์ 1 แอมป์ พวกเนี้ยจะทิ้งกันเยอะครับ พอเปลี่ยนโทรศัพท์ก็ไม่รู้ทำอะไร ผมก็จะขอเพื่อนๆ เพื่อนๆ ก็บริจาคมา มาทำอะไรฮะ มาใช้กับปลั๊กไฮโวลต์ DC ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ดับไปแล้ว เพราะถอดนี้ปลั๊กอยู่ ก็จะเสียบนะครับ โทะเข้าไปให้นะครับ เดี๋ยวสักพักนะครับ เขาก็จะทำงานนะครับ ตอนนี้แดดยังอ่อนอยู่ ยังไม่มีแดด พูดผิด แรงดันก็จะอยู่ที่ 23 20 กว่าโวลต์นะครับ ส่วนด้าน AC นะฮะ AC ที่มาเนี่ยนะครับ จากอินเวอร์เตอร์แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ใช้ไฟแค่ 68 วัตต์ 0.5 แอมป์ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่กลางคืนเนี่ย แทบไม่ได้ใช้อะไรมากมายเลย แบตลูกไม่ต้องลูกใหญ่โตนะครับ เพราะว่าฝั่งซ้ายมือเนี่ยเป็น DC Direct หมดนะ งานหนักๆใช้กลางวันนะครับ ตู้แช่ก็จะใช้ผ่านอินเวอร์เตอร์ใช้กลางวันนะครับ ตอนนี้ boost ของอินเวอร์เตอร์ยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าไฟแดดยังไม่ทันมา ขอบคุณที่รับชมครับ